มีซุกอยู่ในกอบัวไหมเนาะ ปลามันเขี้ยวหรือมันไม่มีปลาเนี่ย ตีเลาะๆตามป่าบัวนี่ครับเผื่อมันมีซุกอยู่ นั่นโหตัวใหญ่ด้วย ไซส์สวยด้วยครับ ระแวงเหยื่อ นั่นโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนครับ กัดอย่างนี้เรียบร้อยครับ ไปอีก นี้ดีกว่า กบยางแก้คันนะครับ ได้ผล กับป่าบัวนะครับมันมีที่สู้ของมัน ก็ ลองลากลองตื้อดูครับ สภาพหมายก็อย่างที่บอกเลยครับเนี่ยครับ ป่าบัวมีหญ้าชายหญ้าข้างๆนะครับ ก็ ใช้กบยางแบบไม่ไม่ไม่ขานะครับตัวนี้ผมถอดขาออกแล้วใส่ใบ ใบสปรินเอานะครับก็ได้เรื่องครับกัดเหมือนกันก็โอเคครับเนี่ยครับ กัดเข้าไปนี่ครับ ใช้ได้เลย กบยางแก้คันสีดำนะครับ มีติดกระเป๋าไว้นะครับ ได้เรื่องครับ <laughs> นี่ครับโอเคครับกบกบยางแก้คันนะครับ สุดยอดครับ